สุกตั้งนานแล้วล่ะ
อ่าครับ น่าจะสุกแล้วครับทุกคนครับ พี่นายครับ เอาขึ้นมาเลยครับ
อือหือมันก็กินไปสิ
อือ
ไอ้เหี้ย
ดูผมพี่ต้น
อันนี้แม่ง
ไม่ได้ว่ะนาย
ทำไมอ่ะ
สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งสวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้อยู่พี่ต้นกาสกากันอีกแล้วนะครับสวัสดีชาวกาสกาทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนของอำเภอพบพระนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าทำไมคิดว่าที่นี่ออากาศจะหนาวนะทุกคนแต่
ร้อนครับ
ร้อนใช่ร้อนมากนะครับ
ร้อนครับ
เราจะลองทดลองนะครับ หลาย ๆ ช่องแล้วแหละพูดเลยว่าหลาย ๆ ช่องแล้วแหละที่แบบว่าแบบเอาไข่มาไว้ในน้ำน้ำร้อนๆอ่ะแต่มันจะสุกเขาไม่อนุญาตให้เอาไข่อะลงไปในบ่อตรงนี้ แต่เขาให้เอาบ่อไปไปทางนู้นได้อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาแช่บ่อน้ำพุร้อนกันด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับช่วงนี้เพื่อนติดนะครับ ก็เลยแบบต้องมาแช่บ่อน้ำพุร้อนบ่อยๆโอ้นายเนี่ยเนี่ยมึงลองแก้ผ้าแล้วลงไปดิ
ติดอะไร ติดอะไร
อันนี้ลงไม่ได้ครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นน้ำเดือดเลยนะ
เหรอ
เออ
อุ้ยรู้เลยว่าร้อนอ่ะ เนี่ย
เห็นเห็นเป็นไอน้ำร้อนปะ
เออ
อันเนี้ยที่เป็นฟองขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่อากาศข้างในนะครับ มันเป็นแบบว่าเป็นน้ำใช่เออเป็นน้ำร้อนที่เดือดขึ้นอ่ะ
น้ำร้อนนั่นแหละ นายมึงลองลองดิ ลองมือจิ้มจุ่มดิ ลองลองมือดิ
เฮ้ยร้อนนะเว้ย
ดิ้นนะมึง
ร้อนจริงนะ
อุ่นๆ โอ้โหหิว ซื้อไข่มาเลยเหรอครับ เออว่ะ
ร้อนจริงนะ
เขาบอกว่าตรงข้างล่างอ่ะ บ่อที่สองมันตรงไหนวะ สามารถต้มไข่ได้อ่ะ ไม่ใช่บ่อเนี่ยน่าจะข้างล่างนู้นหรือเปล่า อันนี้น้ำร้อนวะ ลองจับดู
แล้วอุ่นๆเลยเนี่ย
ดูดิควันออกทุกคน
เนี่ยเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยร้อน
แต่รู้สึกว่า ไอ้น้ำเนี่ย รู้สึกว่ามัน
เขาเรียกว่าน้ำแร่ธรรมชาติ มึงไม่เห็นไงบริษัทตรงเนี้ยมองเฟอร์อะมึงรู้จักน้ำดื่มมองเฟอร์ป่ะ
อืม
นู่น
อยู่ข้างๆเนี่ยเฮ้ยมีที่แช่เท้าด้วยเฮ้ยมีสาวสาว มีสาวครับ
ว้าว
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไปครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ก็
นี่ไงที่แช่เท้าเหมือนกันนี่หว่าตรงเนี้ย
ไหนที่เชื่อข้างไหน
เออ เนี่ยแล้วมึงก็เอามาแช่ไข่แล้วก็ไปกินนะอ๋อนู่นไงบ่อนู้นอยู่ฝั่งนู้นเปล่า บ่อที่สองอะวิวสวยสวยเนาะ
สวยจังเลย
เอ้ยแต่ว่าว่าแต่แถวเนี้ยมันก็เงียบดีเนาะ
เงียบสำหรับมาพักผ่อนช่วงหน้าหนาว
ผมไม่ค่อยอยากเงียบเลย
เดี๋ยว
เงียบ
อ้าว เนี่ยครับ มีแฟนสองคนแล้วนะครับ <laughs> พี่นายก็มีแฟนสามแล้วนะครับ กูไม่รู้ว่าที่ที่นี่มีบ่อที่สองด้วยว่ะโอ้โห
ว้าว
อุ้ยอันนี้ดูดึกดำบรรพ์ดีว่ะ ที่เอาไข่ใส่เข้าไปเปล่า
ไม่ใช่
ใช่
ใช่
ตับปลาเนี่ย
ตกปลา
ดีๆนะเว้ยไข่มึงร่วงนะเว้ย
ดูแบบ
กี่นาทีวะต่อไว้กี่นาทีวะ
กูจะได้ เฮ้ยกูจะได้กินไหมเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยมึงเอาเอานี้ดิเอาสอดสอดต่ำๆดิมึงมึงมึงไปนู้นนู่นไหน
ไอ้ควายเอ้ย
มึงไปลงทางนู้นนู่นมึงไปลงทางนู้นไปเราจะมาดูนะครับ ว่าเราจะได้กินหรือเปล่า ไม่มีซอสด้วย
ไม่เป็นไร
กูหิว สุกตั้งนานแล้วแหละ
อ่าครับ น่าจะสุกแล้วครับทุกคนครับ พี่นายครับ เอาขึ้นมาเลยครับ ถ้าไม่สุกมึงก็กินนะ เพราะมึงเป็นคนชอบกินไข่ดิบๆอยู่แล้ว โอเคปะ
อะพี่นายลองฟองแรกนะครับ
เฮ้ย มึงลองดูของมันก่อน ถ้าเกิดไม่สุกปุ๊บ มึงจะได้รู้ไง เฮ้ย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 
แข็งกว่าหัวกูเขาเนี่ยว่ะ
ได้ปะ โอ้โหโอ้โหโอ้ยไม่สุกโอ้โหเฮ้ย
อื้อหือ
ไหนดูดิเฮ้ยมึงแกะดีๆนะเว้ยโอ้ยโอ้โหออนเซนครับ อือหือเป็นไงครับ
เอาไปต้มใหม่เอาไปต้มใหม่
เอาไปต้มใหม่ <laughs> ยังสุกไม่ดีว่ะโอ้โหทุกคน เป็นไข่เลยแบบ
นี่
ออนเซนอะ
วุ้นอันนี้วุ้นวุ้น
มันก็ต้องเป็นไข่ดิ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
มึงมองก็อึกทีเดียวเลย อึกทีเดียวเลยก็เลยเอือก เป็นไงบ้างวะ
อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยไงกูไม่กล้ากินเลยวะ
นี่เพื่อน
อุ้ย
เอ๊ะตะกี้พวกมึงต้มกันยังไงวะ
อือหือ
อือหือ
นายแม่งกินไข่ดิบได้ว่ะ
แล้วก็แบบรสชาติเหมือนอะไรเองกินอะไรนะ เหี้ย
ก็ได้เหรอ
เออ
อะไร
พูดซะเวลาบูกินแบบไข่ดาวอะป่ะ แล้วมันแบบน้ำน้ำไข่ดาวนั่นแหละเออ
อืม ก็ออนเซ็นนั่นแหละ ต้นว่าอุณหภูมิไม่ได้ว่ะต้องเอาลงไปอีก
เออ มันยังไม่สุกเลยอะ
เออ มึงเอาปล่อยไปเลย เอาไปชนไว้ข้างล่างเลย
มัน มัน
มีใครเคาะอยู่ข้างในเปล่า
เอ้ย มันไม่สุกอ่ะ
ฮะ
ส่วนตัวไม่ค่อยชอบกินไข่ดิบด้วยอ่ะ
เหรอจ๊ะ
เนี่ย โอ้ยเฮียแม่งจริงว่ะเฮ้ย
เนี่ย
ไหนเรายังไม่
มัน
อื้อหือ
อือหือเนี่ย
นี่ หิวเลย
อื้อหือ
มันเป็นไข่อันนี้ว่ะ
ร้อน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 
โหทุกคนดูดิ เนี่ย
กูว่าแม่งเอาสุกเลยไม่ได้หรอกเชื่อกูดิ
อื้อหือ
เออ ไม่ได้ว่ะ นาย ต่อจากกูเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไข่เหลืองด้วยปะ
อือหือ
อือ
มันก็กินไปสิ
เหี้ยผมพี่ต้น
เหี้ย อันนี้แม่งแดกไม่ได้ว่ะ
เออ
นี่
นี่ครับ นอกจากจะกินไก่ดิบแล้วนะครับ
อืม
ยังกินไข่ดูไข่ดิบอีก
เป็นเวรพายเปล่าวะกินไข่ดิบนะ
werewolf มึงอะ ทุกคนครับก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า ไป
อันเนี้ย
โอ้นี่เลย
แค่นี้เหรอ
เออโอเคครับทุกคนครับเราเอาน้ำใส่เข้าไปแล้ว นี่เลย แล้วก็ก่อนอื่นเราต้องอาบน้ำเพื่อชำระสิ่งสกปรกของร่างกายออกก่อนนะครับ เดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งรอให้น้ำมันเดือดสามสองหนึ่ง
ก็มันกระจอกอ่ะ
เอาลงไปดิ
โอ้ยเย็น โอ้ my god โอ้
ไปเข้าไปเข้าไป
โอ้
เออมึงเชื่อกูนะมึงต้องทน
โอ้ โอ้
เออเดี๋ยวมันร่างกายมันจะปรับ เออทนไว้
โอ้ my god
เอามีน้ำเย็นไปหามึงปะ
เออ
ดีปะ
เออมันอย่างเดียวเลยโอ้โห
เป็นไงสุดยอดปะ
เออ มันก็ไม่ร้อนแล้วนะ
ไม่ร้อนแล้ว ร่างกายมันปรับแล้ว
เอออ่า my god
ไม่ร้อนแล้วใช่ไหม
เยอะ
มึงลองไปนั่งตรงใกล้ๆ
อะพอแล้วพอแล้วร้อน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 
โอ้โห
ไอ้สัตว์
จะตีเลยว่ะพร้อมไหมพร้อมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอขอชื่อชื่อน้ำอ่ะ
นายครับผม
นายเอ้ย ตอนนี้เปิดช่องแล้วนะครับ
นาย
เปิดช่องเพลงแล้วนะครับ
สตูดิโอ
ในสตูดิโอนะครับ
นี่มีช่องแล้วครับ นี่โอ้โห ไปติดตามด้วยนะครับ มีคนดูสี่คนแล้ว ติดตามสี่คนแล้ว
มีมีตอนนี้อยู่เจ็ดล้านคน
เออต้นเป็นไงชื่อ
ต้นโอ๊กนะครับ
ชื่อ ชื่อทีมนักกีฬาครับ พร้อมนะครับ จะดำน้ำแข่งกันแล้ว
อะผมนายสตูดิโอ
สามสองหนึ่งนะครับ จับขากูแล้ว ดูครับใครจะชนะนะครับทุกคน ครับครับ เริ่มเริ่มเริ่มเกิดวายุใต้น้ำ เอาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยไอ้ไหนแพ้วะไม่ขี้โกงอะขี้โกงอะเราอะ
มีมีมีเนี่ยมีบัญชีด้วยนะ
เมื่อกี้เกิด อะไรวะการต่อสู้ใต้น้ำ
มีบัญชีกูด้วยนะอาจจะต้องตกที
ไปไปอ่านประวัติกันครับ
มันไม่ไป
รู้รู้
มันรู้อยู่หรอกเหมือนว่าเหมือนว่ามันเตรียมมาก่อนอะเหมือนมันรู้อะ
มัน มันทำการบ้านดี
มันมันจะปิดแบบ
อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็รู้สึกผ่อนคลายมากเลยครับคล้ายๆเหมือนเข้าออนเซ็นเลยนะอ่าก็อันนี้เราอยู่บ่อน้ำพุร้อนที่ตรงใจกลางเลยนะ เนี่ยดูดิ มันน่าจะร้อนจัดแล้วก็แบบผุดๆๆๆเลยอะดูดิ ก็หลักจากการเดาของพี่ต้นนะครับบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยน่าจะข้างล่างน่าจะแบบเป็นคล้ายๆเหมือนมีอุณหภูมิที่สูงหรือใกล้ๆกับปล่องภูเขาไฟนะ เลยให้มี เลยทำให้น้ำที่อยู่ใต้ดินน่ะเดือดแล้วก็ปะทุขึ้นมานะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ร่วมใจดูคลิปของพี่ต้นนะครับ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้วิวก็เริ่มเริ่มดีขึ้นเลยครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่คอยให้กำลังใจนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ต้นด้วยนะครับ บ๊ายบาย。